สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะฮะวันนี้ขอลองของใหม่ฮะ ลองเป็นคลิปวิดีโอดูบ้างแล้วกันนะครับ ก็ มีโจทย์เอา มาให้ลองกันดูนะครับ ก็ลองทำดูก่อนนะฮะก่อนที่จะเฉลยเนี่ยอาจจะ ลองทำดูก่อนก็ได้โจทย์ อันนี้เป็นของ O-net นะครับ ก็เป็นรวมๆกันมาตอนนี้เอาเป็นข้อแรกง่ายๆไปก่อนละกัน นะฮะ ก็คืออันนี้ให้หา นะครับ square root สองบวก square root แปดบวกด้วย square root สิบแปด บวกด้วย root สามสิบสองแล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะครับถามว่า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ข้อนี้ ถ้าให้มอต้นทำบางทีก็มอต้นยังบอกว่าทำได้ง่ายนะฮะ มอต้นก็น่าจะเรียนแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นข้อสอบ O-net ก็ ถือว่าเป็นข้อช่วยเลยแล้วกันนะข้อนี้นะ ครับ ใครทำได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ ใครใครที่อยากจะ เด็กมอต้นถ้าอยากรู้ก็ ก็ดูต่อไปนะครับ เอ่อ แน่นอนว่าบางคนอาจจะต้องใช้เรื่องกระจายใช่ไหมกำลังสองนะครับ แต่ถ้าลองดูโจทย์ดีๆแล้วเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยสามารถที่จะถอด square root ออกมาได้นะครับ นะฮะ อ่ะลองดูนะครับ อ่าตัวแรกตัวแรกนี่ ไม่ต้องไปสนใจนะฮะมันเป็น root สองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า root แปดเนี่ยฮะ root แปดสามารถถอดได้นะครับ สอง root สองนะครับ นะฮะ แล้วก็ root สิบแปดก็ได้ สาม root สองนะครับ ตัวสุดท้ายก็ root สามสิบสองนะครับได้เท่าไหร่ฮะ สี่ root สองครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง พอเป็น root สองหมดแล้วนี่เราสามารถที่จะนำมาบวกกันได้หมดเลย ครับ แต่ละตัวบวกกันนะฮะก็เหมือนกับเอาเลขตัวข้างหน้ามาบวกกันนะครับตัว root สองตัวแรกก็ถือว่ามีเลขเลขหนึ่งอยู่ ก็เหมือนกับหนึ่งคูณกับ root สองเนี่ย ก็บวกกันครับกลายเป็น เท่าไหร่ สิบพอดีเลยนะ กลายเป็นสิบ root สองเนี่ยทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ง่ายแล้ว เหลือตัวเดียว ยกกำลังสอง แต่ว่าติดรูทใช่ไหม ยังไงดี ก็แต่ละตัวนะครับ ยกกำลังนะครับ เวลาที่มีสองตัวคูณกันนะครับ ยกกำลังสองกำลังสองนี่คือ ยกกำลังทั้งสองตัวเลย นะครับ สิบยกกำลังสองก็ได้หนึ่งร้อยนะ แล้วก็รูทสองกำลังสองได้ร้อยครับ เอามาคูณกันนะ ก็จะได้คำตอบนี่ครับ เท่าไหร่ฮะ สองร้อย ครับ เสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่ายมากนะครับ แต่เราต้องถอดรูทให้เป็นนะ ครับ วิธีถอดรูทก็ไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าเด็ก ส่วนใหญ่ก็น่าจะเรียนเรื่อง square root มาหมดแล้วนะครับม.ต้นหรือไม่ก็ม.ปลายนี่สบายเลย นะครับข้อนี้จริงๆไม่ต้องใช้เรื่องของการกระจายพหุนามก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะแยก square root แล้วบวกกันได้นะครับ จะเหลือตัวเดียว ยกกำลังสองแล้วก็เรียบร้อยนะครับ โอเค เป็นไงบ้างฮะ ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวลองดูข้อต่อต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวจะทยอยเอาโจทย์มาลงให้นะครับสำหรับน้องๆที่ อยากได้ก็ลอง หาโจทย์โพสต์มาให้ทำด้วยก็ได้นะครับ นะฮะ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ